แบบนี้อย่าหาทำนะครับเพื่อนๆ ลูกค้ายกเครื่องมาบอกว่าฟิวส์ขาด ก็ซื้อฟิวส์มาใส่ เป็นเรื่องปกติเราใส่ฟิวส์เข้าไปตอนแรก เพราะว่าลูกค้าใส่ฟิวส์ตัวแรกเข้าไปแล้วขาด แล้วก็มีตัวที่สองอีก อย่างนี้อย่าหาทำนะครับ ตัวแรกก็เป็นเรื่องปกติ เราต้องดูค่าเดิมว่าค่าเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ ค่าเท่าไหร่แล้วก็ไปซื้อมาให้มันใกล้เคียงกับค่าเดิมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวฟิวส์มันอยู่ตรงไหนจะมาดูกันนะเพื่อนๆนะ นี่ฟิวส์มันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้ามันขาดเราซื้อมาใส่ทดสอบดูก่อน มันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราใส่ตัวที่หนึ่งมันขาดดำ ดำอย่างนี้แล้วนี่ อย่าใส่อีกนะ ลูกค้าก็ซื้อมาใส่อีก ก็ไม่รู้ว่าค่าไหนเป็นค่าไหนก็ใส่เข้าไป เป็นฟิวส์ AC ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้เป็นฟิวส์ที่อยู่ตำแหน่ง AC ด้วย มันน่าจะ ถ้าใส่ค่าสูงก็จะทำให้อะไรเสียเพิ่มขึ้นอีกนะ ที่ว่าอย่าหาทำ ก็คือมันจะทำให้เครื่องเราเสียเพิ่มนะเพื่อนๆนะ อันนี้ลูกค้าซื้อมาใส่ตัวที่สองนี่ ทีนี้ละพี่น้องเอ้ย ฟิวส์ไม่ขาด ไม่รู้ว่าเสียงอะไรดังบุ๊บวูบข้างในเลยนะ เดี๋ยวจะเช็คดูว่ามันจะเสียน้อยเสียมากเสียเพิ่มอะไร แต่ที่แน่ๆ ตัวแรกที่มันเสียเนี่ย มันมีอะไรช็อตแน่นอน เพราะว่าถ้าไม่ช็อตมันคงไม่ขาดขนาดนี้ ไม่ดำขนาดนี้ พอช็อตแล้วแล้ว เราก็ซื้อตัวที่สองมาใส่ ใหญ่กว่าเดิม ค่าสูงกว่าเดิม ใส่เข้าไปรอบนี้ไม่ขาด คงจะไปขาดในเครื่องในอุปกรณ์นะครับ อันนี้แนะนำนะครับ อย่าทำเด็ดขาดเลย มันจะทำให้เครื่องเราเสียเพิ่มนะครับ